ก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าเพลงสุดท้ายนะคะ ก็ดิฉันนะคะ นางสาวธนิดาอัครวุฒินะคะ ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเนเน่ได้พูดอะไรเล็กๆน้อยๆ
ก็ ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็อยาก ขอบคุณผู้บริหารค่ะที่เลือกหนูเข้ามาในนี้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักกับหนูมาตลอดเลยค่ะ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่ไม่ทิ้งหนูไปไหนนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูสำคัญแล้วก็มีตัวตนอยู่ตรงนี้ เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ทำตามความฝันหนู รู้ว่า BNK เป็น ความฝันแรกของหนู แล้วก็หนูรู้สึกว่าหนู success ในมันมากๆ แล้วก็ หนูดีใจที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็หนูยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ หนูยังอยู่ใน I am อยู่ แล้วก็มีผลงานเรื่อยๆค่ะ หนูอยากให้ทุกคนติดตามหนูต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้หายไปไหนค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนตรงนี้ แล้วก็ อยากฝากทุกคนดูแลรุ่น 3 รุ่น 4 รุ่น 5 ต่อไปด้วย แล้วก็ ทุกคนก็ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะไหวไหมเนี่ย ให้เพื่อนๆได้พูดอะไรกับน้องเนเน่หน่อยสักเล็กสักน้อย
ก็ รักพี่เน่มากๆ นี่พี่เน่เหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งจริงๆเลย ก็ขอบคุณพี่เน่มากๆที่ คอยอยู่เป็นเพื่อนคอยเล่นด้วยคอยให้คำปรึกษาดีๆมาโดยตลอด หลังจากนี้ก็จะรักพี่เน่คิดถึงและรักพี่เน่มากๆนะ ไว้เจอกัน final นะ เออ <laughs> ค่ะก็ เราอยู่ด้วยกันมา โอ๊ย โอเคทุกคน ปึ๊บหนึ่ง โอเค ก็ เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ วันแรกเลย หรือเปล่า นั่นแหละก็ขอบคุณพี่เนที่คอยดูแลมาตลอดตั้งแต่เข้าวงมา ก็ อาจจะดื้อบ้าง ย้ำว่าบ้างนะคะทุกคน ก็แต่พี่เนก็คอยช่วยดูแลตลอดเหมือนพี่สาวแบบแท้ๆเลย นั่นแหละไม่อยากพูดเยอะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆที่ เข้ามาอยู่ในชีวิต แล้วก็ ทักมาหาบ่อยๆด้วย
เก่งมาก
เก่งมากเก่งมากทุกคนเก่ง่มาก
ใช จริงๆ หนูรู้สึกว่าไม่ใช่แค่น้องๆสองคนนี้ แต่ว่าก็พวกเราทุกคนก็รู้สึกได้ว่าแบบทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับเนเน่เขาก็จะมีแบบว่าความเป็นห่วงเป็นใยแบบ คนรอบตัวเยอะมากอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ดีใจมากเลยที่มีโอกาสได้ร่วมงานด้วยกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้เขาแค่ เปลี่ยนเส้นทางไปเดินอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเราก็ยังสามารถได้มองเห็นได้เจอกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อย่าทิ้งนะ
ค่ะ
ถ้าทิ้งแล้วหยิกเลยนะ
ยังอยู่
นั่นแหละค่ะ
ยังอยู่
ใช่แล้ว ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ แบบว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาที่แบบทำเต็มที่มาทุกๆโอกาสนะคะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมา